กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน บ่ว่าอยู่ภายในหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับ เข้าสู่ช่องสาวบุญตา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง โดยมื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะสาวบุญตาเก่าพ่อแม่พี่น้อง สาวบุญตาเดินทางมาหาน้องอุทัยเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดยไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะว่าน้องอุทัยกับแม่ตู้สิอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ โดยเอาโอเคแม่พี่น้อง เอาไปชมกันเลย โอเคแม่พี่น้องเนาะ เข้าไปหาทักทายสบายดีน้องอุทัยกับแม่ตู้เนาะ ครอบครัวของเพิ่นเลย หรือว่าเป็นแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง โดย คือหลายคนแท้มื้อนี้นะ โดย สร้างบ่นี่นะ โดย สบายดีเด้อ เฮ็ดหยังนะอ้าย
กินส้ม
โดย สบายดีอ้าย
สบายดี
โดย โดย
สร้างนี่แล้ว
หมากม่วงมาแต่ไสอ้าย คือหมากใหญ่แท้นี่
นี่ห่ออยู่พุ้น
นี่กกเฮือนเพิ่นนี่บ่ อยู่ไสพ่อ โดย สบายดีเด้อพ่อเด้อ
เอามากินเนี่ย
โดย อัน
มะม่วง
เจ้าสิเฮ็ดกินแนวใดอ้าย
กินกับแจ่วนี่
เฮ็ดตำแจ่วบ่ เอา
ได้เลยนะ
เออ ตัว ไม่ หมากพริกดิบบ่นี่นะ
แม่น
อุทัยมีพริกแห้งบ่นาง
บ่มี
โอ้ โดย โดย สบายดีน้องอุทัยเนาะ ลืม เข้ามากัน โดย เอาพริกดิบให้สร้างบ่นาง ตำแจ่วให้เพิ่นเนาะ สร้าง ตอนนี้สร้างกับเพิ่นกับพักแล้วเนาะ โดย ยัง โอ้ พริกแห้งนะอุทัย
นี่มันแซ่บ
อันนี้พริกแห้งนะ
เพิ่นตำแล้วแล้ว
ตำแล้วแหละ บ่เป็นหยังดอก สร้างก็กินมะม่วงส้มบ่อ้าย
มื้อได้เพิ่นกินส้ม เพิ่น
เอ้า
กินส้มเพิ่นจะมีแฮงกิน
ยังมีเหือมีแฮงเฮ็ดเนาะ โดย
สบายดี
แม่ เจ้าบ่ได้กินนำเขากับเจ้าก็มาเฮ็ดให้เนาะแม่
เฮ็ดให้เพิ่นกินแหละ
โดย
เอาใส่แล้วลูกเกลือนะ สบายดีลูก
โดย สบายดีน้องอุทัย
ส
บายดี
โดย ยังเจ้าตำยังนะ
ตำแจ่ว
ตำแจ่ว
แจ่วให้สร้าง
เอามากินลูก
เผ็ดอยู่บ่ หากินมึง น้ำลายไหลเด้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ หมู่สร้างเอิ้นมากินนำกันนะแม่ อันนี้ผักมันเหี่ยวเลยแม่เนาะ
ผักเหี่ยวหมดแล้วลูกเอ้ย
เนาะ มันบ่มีตู้เย็นเนาะแม่
บ่มีตู้เย็นแล้ว
โดย ไฟฟ้าก็ยังบ่มี สิมีตู้เย็นเนาะแม่
โดย
โดย
ส้ม
พ่อมากินนะแม่ มะม่วงนำช่างนะ เจ้าบ่กินบ่ โดย โดย
นี่บ่
โดย
ไว้บ่ตู้เย็น
ตู้เย็นนะ โอ้ย เจ้าบ่มีไฟฟ้า
มี
เจ้าบ่มีไฟฟ้า เฮาก็บ่มีเงิน
เอา
โดย บัดผู้ใดมีเงินมีคำผู้ใดเนาะ
ใส่แต่เกลือ แป้งนัว น้ำตาล
โดย โดย
พอดีบ่
ดี
แซ่บแล้วบ่
แซ่บ
เบิ่งสิกินนำจักคำเด้อ
ทางนั้นก็สบายดีเด้อ
สบายดี มากินมะม่วงนำช่าง เห็นน้องอุทัยเพิ่นตำแจ่วให้พี่น้องเอ้ย ก็เลยซิมนำช่างเนาะ แซ่บบ่อ้าย คือเป็นตากรอบไปดิ
ให้น้องอุทัยมากินแม่นะ กินบ่นะ
มะม่วงนี่แซ่บเนาะ
กินนำช่างเพิ่นบ่
ส้มแฮงอะดิ
บ่ จ้า
โดย
กินอิ่มเนาะ
กินอิ่ม
กินให้อิ่ม
เออ กินอิ่ม
โอ้ โดย โดย
นั่นได้
ทำได้หลายบ่
ตู้เย็นใหม่
โดย
ครับ ยา ยากินเนี่ย
ยายังพอจะอยากได้
เอายากินนี่แหละ
โอ้ ยาตานะ
น้ำแม่นี่หว่า
โดย
ล้างให้บ่น้องอุทัย
เออ ในช่างเพิ่นกินมะม่วงก่อน
มาเลย
เอ้ย โทษ โทษ มาเด้อ มาเด้อ อ้าย กินมะม่วง
น้ำ
ปาดมะม่วงให้เพิ่นก่อน
แม่น แม่น เอาไป
จุมะม่วง
นี่ มะม่วง กินเลยน้ำ
คันมีกะปินี่แซ่บเลย อันนี้ก็แซ่บคือกันเนาะ แต่ว่าเมื่อกี้น้องเอาแบบเอาพริกดิบ
มือกล้องคือบ่กินมือกล้อง กินแล้วบ่
กินแล้ว ค่ะ มีดเขาไว้นั่งระวังมือเด้อ
โอ้ย
มันกำลังบ่าย กินแล้วก็เฮ็ดเวียกได้เนาะช่างเนาะ มีแฮงสู้ต่อ เฮ็ดสี่มื้อก็คือว่าไวเนาะ
ดอกบ่แม่นไทย
ผ่านค่ากาบจักว่าคักไปจักนะ เฮ็ดผ่าน ผ่าน ผ่าน ผ่านบาง
ๆ แปลกๆ แล้วค่ะวะ
เฮ็ดผ่านแล้วนั่นนะ ระวังมือนะ มีดเข้าซ้ำ
เออ โอ้ย
หนาใส่
เนี่ย
มีตัวหนา มีตัวหนาใช่บ่
นี่
เว้าไป
นี่เด้ นี่จะเพิ่นเฮ็ดเพียงแล้วแม่บ่จักเด้อ
แม่นว่าตัวน่ะ
อิหยังอะน่ะ
บางเบิด
เออ ไม้อันนั้นบ่ เอิ้นปั้นลมบ่
บ่ ไม้เชื้อรานี่
เชื้อราอัดฝาบ่ โอ้ อัดหน้า เลย มันจักเส้น
เส้นครึ่ง เส้นหนึ่ง
เส้นหนึ่ง
8 มิล มันจะเส้นนี่
บัดนี้ก็หน้า 20 เนาะ แม่นบ่ หรือว่าหน้า 25 หน้า 20 เฮ็ดจักคนก็สี่คนบ่เออ
ตำหน่อยโพดบ่ยักมาเนี่ย
นี่ยังอยู่
บ่พอก้อยไม่อีกเนาะน้องอุทัย
กินบ่เบิดดอก
เบิดเนาะเห็ดให้อีก
ส้มบ่
บ่พอเฮ็ด
คือว่ามะม่วงมัน
อันนี้เด้อนี่เด้อของผัก
ก้อยไหม พอดีแล้วสั่ง
ต้มขนม
จะกินน้ำกันเนอกจากบัว
อืม
ถูกคนเราเค็ดแถว
น้ำกัน
กินคนจะเป็นผู้เบิ่งเขาจะกินได้หมด
<laughs>
อย่าเบิ่งอย่าเบิ่งคนกินน่ะ
พอสิตานอนเนาะ
สะอ่อนเนาะแม่เนาะน้ำลายจนอยากไหลพอแล้วผู้ขาลำแน่เลย
จะกินหมด แม่นแหละ ได้ตัวเองไปกินบ่ได้มันเผ็ด
โดย
นี่บ่เผ็ดนี่กินได้เบิด
อ้าวอีกเลย ภายใน2-3 มื้อเนาะ
โดย
เลย
แม่น
แม่เผ็ด
พอตู้เพิ่นก็นอนเนาะพอคือบ่ลุกมาน่ะ
อ้าวมื้อนี้เอาคือเก่าอีกแล้วบัด
อยากนอนบ่
ลูกมาทำไม
ยาละดอกแล้วอยากนอนบ่รบกวนเพิ่นดอกแม่โดยเพิ่นฮ้อนเนาะ
คือน้อยหนึ่ง
เป็นหยังดอกน้ำดินน้ำช้างน้ำไม่ตู้นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง
ผู้ดี
น้องอุทัยกัน
แจ้ง มาคือเก่าเนาะ
ผู้ที่เย็นวานนี่
เห็ดมะม่วง
อากาศดีแน่
มีฝนอยู่บ่
เย็นได้วานนี่ค่ะ
บ่มี
มีเลย
เมื่อนี้แดดแล้ว
เซนูน่ะแห้งๆน้ำจน
ว่ามันจะครึ้มทางนี้เนาะ
แม่น
มันจะตกอยู่ตอนเช้า มื้อนี้ก็บ่แม่นแทบมันโคกกระตกบ่มื้อ
บ่มันโคกบ่ตก
บ่ตกบ่
เลย นั่นก็แต่คึมแหละ เซนูกับบ้านโคกมันสิไกลยามันก็ยังบ่ตก
บ่
เลย
เปลี่ยนพื้นที่ เปลี่ยนพื้นที่ เอ้ย
แต่แม่นเลย
มันบ่แก่นเนาะมันสิสุกอยู่บ่ซั่น
ซุก
จักแล้ว
สุกบ่นะ
เพิ่นไปเอามาตั้งแต่นะผู้เพิ่นว่ามังม่วงมันเพิ่นมาเป็นมังม่วงส้ม
โดยบัดกกกนะเฮือนนี่ มะม่วงไข่บ่แม่
มีแต่มังม่วงไข่พวกเดียวนั่นแหละลูก
โอ้
นี่เพิ่น
น้องอุทัยปอกบ่ทันล่ะสร้างสิปอกกินเองบ่
บ่แม่น
กินแม่สาวตา
กินได้เด้คำหนึ่งเนาะ
เพิ่นว่ามังม่วงอันมันว่ามันบ่แม่นมังม่วงมัน
เอาขอนั่น
ส้มได้มันหักกรอบแต่ว่าหรือว่ามันสุกคุณบ่หรือจังสิหวานเนาะ บ่คันมะม่วงมันดิบมันก็หวานเนาะ
แต่ก็หวานได้มัง
มันบ่แม่นมองมันนี่นะ
ได้ส้มก็แห้ง
เดี๋ยวจังฮู้ว่ามันกับสุกเบิ่งอะนะหมากมัน ตัวนี้มันบ่
มองมันมันสิบ่เป็นสีแบบนี้
โอ้นี่เด้นางตัวนี้บ่นี่
คือกันเบิดอันเดียวกัน
นอกกกเดียว
อันเดียวบ่เนี่ยโอ
เดียว
้ มันก็คืออยู่เนาะแต่ว่าม่วงมันสีเขียวกว่านี่
เปรี้ยวในดีแล้วจังบ่ได้ไปหากินไก่
หาสมบ่
แม่นกินส้ม
กินสมยามเที่ยงเนาะมันก็แซ่บเลยพี่เนาะ
ทำยังไงรถน้องอุทัย
แถว
มื้อนี้ต้องตำเนาะ ตำใส่มะเขือคืน
เป็นตาแซ่บเลยดิ
ยำ
แม่น
มะม่วงบ่
แม่น
แม่นจะมาตำคือ
ตำมันสิบ่สมเนาะ
บ่เว้น
มัก มักไผ่มักมันเด้
<laughs> แต่บัวเพิ่นมักใส่มะเขือคืน
แม่นแบบว่า
มันสิได้บ่สมบ่
กินแบบนี้แบบ เค็ดแขวเลย
เลย
เขาตำแค่ใน
กินก็เป็นตาแซ่บเนาะ
พอ แล้วเอา
อุทัยอิ่มแล้วบ่นาง
อิ่มนะ
อิ่มแล้วเนาะ
กินแล้ว แจวเบิดบ่
กิ นอิ่มเลย
มาเยี่ยนเนี่ยไปกินนะบอก
รับนะ
เรียกขนมนี่
แม่น
ขนาดก้อนเลย
กินโลดกินโลด
เล็ก12 เซนนี่นะมันยึดเล็กนะ อยู่แท้กันไปแท้มันไปแต่เห็นตะกูกินอยู่ก็รู้
ช่างเป็นคนในบ้านนี่บ่ โอ้อยู่บึงวะเนาะ
เฮ็ดแล้วแล้วก็ ตอนแรกมากับนอนคุณบ่
แท้ก็จะได้ล้าง
อืม
บล็อก
มันก็บ่ได้ไกลเลยเนาะจากนี่เนาะ ชุมเจ้าลัดเมื่อนี่บ่โรงเรียนนี่บ่
บ้านเดียวกันเบิดบ่พอสร้าง
โดย
มือเจ็ด
สร้างบึงวะเนาะน้องอุทัยมาเฮ็ดงาน
แท้กันไป12 เซนแหละ
ให้น้อง ขนม
โดย
เป็น72มันอยู่ไทย72
อากาศร้อนเนาะ
มีบอก
บ่วิทย์บ่
ก็โอเคเนาะพี่น้อง ข้าสั่นก็ให้ไอ้ช่างเพิ่นกินสมเนาะกับน้องอุทัยเด้อน้องอุทัยเด้อ
โดย
แต่คันเอ้ยขอตัวเมื่อกันเด้อล่ะเด้อ โดยสบายดีสบายดีไอ้ช่างเมื่อกันเด้อมื้อหน้าพ้อกันเนาะ
สบาย
ไง
โดย
สบายดีเรื่องเอาเดียวอ่ะ
โดยสบายดีเด้อพ่อตู้เด้อกับแม่ตู้เมื่อกันเด้อ
จะตาย
สบายดี
โดย
ตายจีเดียว
โดยซื้อบุญตาพ่อโดยจำซื้อลูกได้เลยเนาะ
ยืนเนี่ย มันตาย
ได้แล้ว
โดยเอาสบายดีลูกเมื่อก่อน โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะสาวบุญตาก็โอลมเลยว่า เข้าไปพ่อน้องเพิ่นกินสมเนาะกับสร้างก็เลย เบิ่งเพิ่นกินก็เป็นตาแซ่บมาเลยพ่อแม่พี่น้องโดย น้องอุทัยก็ เป็นตาฮักตาแพงเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดสมแตงแจวให้สร้างกินเนาะผักม่วงโดย อันสาวบุญตาจบคลิปเพียงสำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพ่อแม่พี่น้องโดยก่อนจบคลิปนี้สาวบุญตาก็ให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามสาวบุญตาเด้อพ่อแม่พี่น้อง เป็นกำลังแรงใจเนาะให้สาวบุญตาทำคลิปต่อๆไปโดย สาวบุญตาขอให้พ่อในใจเนาะพ่อแม่พี่น้อง เข้ามาติดตาม เบิ่งสาวบุญตาแต่ต้นจนจบเนาะก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงความเจ็บบ่อยได้ความไข้บ่อยมีสาวบุญตากล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง